สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูสุกัญญาเพชรรักจะนำเสนอคลิปวิดีโอวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เชิญรับชมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน่วยที่ 10 สระอิครั้งที่ 2 นะคะ ตัวชี้วัดอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจองและข้อความสั้นๆ บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดู ทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำสระอิกันนะครับ ดิ สะกดว่า ดออิดิ ติ สะกดว่า ตออิติ ปริ สะกดว่า ปอรออิปริ กิน สะกดว่า กออินอกิน อิ่ม สะกดว่า ออิมออิมไม้เอกอิ่ม พริก สะกดว่า พอรออิกอพริก นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอิกันต่อนะครับ บออิบิ ปออิปิ สออิสิ ซออิซิ ทออิทิ นออินิ พออิพิ มออิมิ วออิวิ ผอลออิผลิ ดออินอดิน บออินอบิน ชออิงอชิง ยออิงอยิง พออิงอพิง ชออิมอชิม รออิมอริม ยออิมอยิม จออิบอจิบ ดออิบอดิบ สออิบอสิบ ตออิดอติด บออิดอบิด ปออิดอปิด จออิกอจิก ยออิกอยิก รออิกอริก คออิวอคิว คิวไม้โทคิ้ว นออิวอนิว นิวไม้โทนิ้ว ลออินอลิน ลินไม้โทลิ้น หอยออิบอหยิบ หอยออิงอหญิง ขอวออิดอขวิด กอรออิงอกริง กริงไม้เอกกริ่ง พอรออิมอพริม พริมไม้โทพริม บิดา นิทาน พื้นดิน นกบิน ลูกลิง ชิงช้า ยิ้มแย้ม 12 สิงโต ปิ่นโต ใบปลิว พริกสด กลิ่นหอม ธงพลิ้ว นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำสระอิ นกร้องจิบจิบ ลิงร้องเจี๊ยกเจี๊ยก สิงโตขู่คำราม ผึ้งบิน ฉันไปดูหิ่งห้อย น้องนั่งเล่นชิงช้า เด็กๆกำลังวิ่งแข่งกัน ขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว.